ที่เริ่มฮิตฮิตของชาวเกาหลีนะคะ Ikseondong ก็คือแบบบ้านเก่าๆ สมัยก่อนอะไรเงี้ยบูลี่ baby <laughs> คือจะไม่มีแบบพิซซ่าที่เราตั้งใจจะมากิน อยากมาเดทที่นี่เลยอะถ้าแบบมีแฟนก็อยากพาแฟนมาเดทที่นี่ Are you ready? Ready. I'm not. <laughs> ฮัลโหลทุกคน Morning One day in Korea วันนี้มีแดดแล้ว จากที่แบบซีดูสภาพอากาศมาเขาบอกว่าจริงๆแบบฝนจะตกทั้ง week เลย แต่ว่าโชคดีมากที่พอมาถึงจริงๆแล้วแบบมันไม่ได้ตกตลอดทั้งวันขนาดนั้น มันยังมีช่วงที่แบบหยุดตกอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้เป็นวันที่มีแดดดูท้องฟ้าที่สวยมาก มีความรู้สึกว่าแดดแรงขนาดเนี้ย เดี๋ยวอีกแป๊บ ฝนน่าตกแน่ๆเลยอ่ะ มันแบบมันแรงเกินอ่ะคุณพี่ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ซีกำลังจะไปกิน อาซาอินะคะ ส่วนเบลกำลังแต่งตัวเดี๋ยวกลับมาเจอกันประเด็นคือมีร่มนะพกไว้เผื่อฝนตก ตอนแรกว่าจะกางร่ม เพราะว่าแดดมันร้อนแต่ร่มเป็นร่มใสอ่ะ เดี๋ยวพาไปกินอาซาอิกัน แล้วก็อาจจะแวะซื้อของกระจุกกระจิก เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะไป จงโรกันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไป eat พิซซ่ากัน นี่นะคะกลับมาที่ร้านกรีกโยเกิร์ตร้านวันแรกที่ซีแบบจะกินแต่ว่า ไม่ได้กิน วันนี้ต้องได้กินละ นี่นะคะอาซาอิ แล้วซีอยากเพิ่มว่าจะ add แบบกรีกโยเกิร์ต อันนี้เป็นอาซาอินะคะ แล้วก็ add กรีกโยเกิร์ตมาด้วย ทั้งหมดก็คือ 15,000 วอน มื้อเช้าของเราในราคา 400 กว่าบาท ตอนนี้อยู่กับเบลแล้วนะคะ หอบหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี จงโรซัมกา โยกิงกำลังจะไปที่ร้านควีนก่อน เห็นปะเธอ แดดเริ่มไปละฝนกำลังจะมา เมื่อเช้าเมื่อตะกี้ยังแบบแดดร้อนแบบร้อนจี่อะร้อนแสบอะตอนนี้ก็คือ เริ่มละ เริ่มมืด สภาพคนเดินขึ้นบันได
เหนื่อย
หอบ
แก่แล้ว
อย่าพึ่งยังไม่แก่ค่ะแต่ยังอะ
รุ่น แก่แล้ว
รุ่นนี้ยังไม่แก่ รุ่นนี้ไม่ยอมแก่ค่ะ นี่เริ่มรู้สึกถึงความน่ารัก เหมือนบ้านเก่าบ้านทรงโบราณของเกาหลีนะคะ ดูหลังคาดิ นี่ตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นแบบ feel กำแพงพระราชวังอะไรอย่างงี้ปะ ไว้แบบน่ารักมากอะทุกคน คือพวกเราสองคนนะอยากจะมาแบบว่านั่ง
เออเราไม่เห็น
feel กินพิซซ่าตรงลานด้านหน้าอย่างนี้นะคะ
แต่มันไม่มีคนมากางโต๊ะ
แต่ว่าเพราะว่าช่วงนี้ฝนเหมือนแบบตกทุกวันหลาย ๆ ร้านที่แบบเคยมีโต๊ะตั้งหน้าร้านก็แบบไม่มี อย่างเช่นตอนนี้ก็ยังไม่เห็นร้านไหนที่แบบว่ามีโต๊ะตั้งอยู่หน้าร้านเลย แล้วก็ฝนทำท่าเหมือนจะตก
ไม่มีโต๊ะร้านทานจริง
ร้องยัง ไม่เป็นไรงับ เดี๋ยวกลับมาใหม่รอบหน้างับ อ๋อแค่บางชนเมื่อวานก็เสียดายมากที่ร้านปิดเยอะมาก วันนี้ก็
คือข้อเสียของเกาหลีก็คือทุกอย่าง outdoor พอเที่ยวมันก็เลยเที่ยวยากทำคอนเทนต์ยาก
เฮ้ยร้านยังไม่เสร็จเลยหรือเปล่า นี่ถึงแล้วนะคะ ร้านที่เรามา
เออว่าร้านเปิดบ่าย 2ว่ะ
Close we are sorry คืออะไรอะเบล
คือมันเปิดบ่าย 2นี่ยังไม่บ่าย 2เลย
อ๋อ อีกกี่นาทีแป๊บเดียวเองปะ คือตอนนี้ร้านกำลังเปิดก็เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงแล้วกันให้โอกาสเขาได้แบบเสร็จร้านก่อน The Queen Guard วันนี้มากินพิซซ่า แต่ไม่รู้จะได้กินไหม คือนี่เมื่อกี้เขามาปรับเป็น open แต่อัปเดตล่าสุดวันนี้แบบไม่มีอาหารนะคะ คือจะไม่มีแบบพิซซ่าที่เราตั้งใจจะมากินเขาบอกมีแต่เครื่องดื่ม สามารถที่จะแบบว่าไปซื้อจากร้านอื่นมานั่งทานที่นี่ได้ แบบไหนเนี่ย มาซื้อพิซซ่าร้านนี้นะคะซาลอนโซลา สั่งเป็นอันนี้ พิซซ่าหน้าไก่ก็ชาอูริพิชา เพื่อนเราอยู่คนนึงมาแล้ว 안녕 อูริ baby <laughs> เย้ครบแก๊งแล้ว
นี่อ๋อ this is my
Orange juice with
อร่อยอ่ะ เหมือนน้ำพันธุ์อ่ะ
So fresh for the weather. นี่คือผู้หญิงสองคนที่ตื่นมาทำ get ready with me แต่ ฝนตก
We woke up early to get ready with me and like wow, we like put a lot of makeup and get dressed and weather.
Now it's raining.
Yeah.
ทุกคนย่านนี้น่ารักมากๆ แล้วก็แบบเป็นที่เริ่มฮิตฮิตของชาวเกาหลีนะคะ แล้ว mood มันดีมาก ทุกคนก็คือมาถ่ายรูปกับไอ้กำแพงเนี่ย อยากมาเดทที่นี่เลยอะถ้าแบบมีแฟนก็อยากพาแฟนมาเดทที่นี่ ร้านอาหารเยอะมาก คาเฟ่เยอะมาก แล้วก็แบบมีร้านแบบให้นั่งดื่มอะไรเงี้ยเยอะมากๆ ถ้าอากาศดีกว่านี้ก็คงดีเนาะฝนตกอะอ้าวซูชิเมะ Yeah.
Oh, you're smoking and driving.
Oh my god. ตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่นะคะ กินข้าวเราก็ต้องไปกินกาแฟ ชอบแถวนี้อ่ะ ย่านนี้น่ารักอ่ะ นี่นะคะถึงแล้วร้านนี้ โอยะกชจะมีพวกแบบบิงซู มีเค้ก Yeah,
นี่
this weather we should. Oh, waffle. <gasps>
Delicious.
Oh my god, cake. 다 먹고 싶어. Let's go, let's go, let's go, let's go inside. Wow. Got our private room. 우리 리조트. 하나, 둘, 셋.
จ้าไม่กลางเลยอะเอาใหม่เอาใหม่เธอเข้ามานิดนึง
Yeah.
โอเคหนึ่งสองสาม
짠. Ice Americano for life.
Ice Americano is not that good. Really? You like it?
It's like
Yeah.
It's like water.
water.
<laughs> Exactly.
Yeah,
Yes, yes.
it's like water here, but I don't know, it's just I love Americano, but here's really like water, but
I like sweets.
some another cafes not this water. This is so like water. This really,
I'm sure it's just bland water.
<laughs> this really like water. I hope it's like what?
It tastes like what coffee smells like when you're making it.
It just have a smell, but
Like, <laughs> I
No, no taste.
the taste is water.
guess it tastes really strong, like very bitter.
ว้าวอันนี้คือแบบถั่วแดงที่เขาทำสดอะ
Wow. This one is milk.
Is it really?
This is milk.
It's milk.
Oh.
Try
This is traditional bingsu in Korea.
one.
Yeah, I know. That's why I never <laughs>
They make it fresh. You don't like dried bean, right?
Or just never try before.
Oh, I never tried it.
Oh.
But it's not bad.
Oh, yeah, this one is a dog.
อืม
Is it?
Oh my god.
I think you should just eat it alone.
Really? Oh my god. <laughs> It's really <laughs> okay.
<laughs>
I
Just eat it.
will.
Literally. Don't share. One and one.
This is a dog.
No matter what.
Because you're hot.
Not at all.
No,
<laughs>
not at all, like this inner.
Not at all.
ตะกี้กินขนมอิ่มแล้วนะคะ มาเดินเล่น Ikseondong อีกซอนนี่ไงปะคาเฟ่นี้ถึงก็เหมือนเคยมา นี่ก็เป็นคาเฟ่ดังนะคะ ที่แบบต่างชาติมาเยอะมาก ตอนที่มาแรกๆซีก็เคยมาที่นี่เหมือนกัน Ikseondong ก็คือแบบมันจะมีไวบ์ที่แบบว่าเหมือนบ้านบ้านเก่าๆ สมัยก่อนอะไรเงี้ย ก็กูดไวบ์มาก แนะนำให้มานะคะ โอ้โห ร้านขนมปังเกลือมาถึงนี่ ทุกคนนี่คือเหมือนเขาทำแบบดูไบช็อกโกแลตร้านนี้นะคะ อยากลอง I want to try one. อ๋อ 없어 sold out. ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6โมงเย็นแต่ก็คือแบบ ท้องฟ้าสดใสมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก เดี๋ยวเรากำลังจะไปบอร์ดเกมกันนะคะ ถึงแล้วนะคะนี่อยู่ชั้น3เดี๋ยวเข้าทางนี้ นี่นะคะ นี่ก็เคยเล่นเกมนี้แล้วบีเบลเราชัวร์เกมนี้กะ
나 잘했어.
<laughs> 나 바보.
I love Mimikyu.
Okay, let's go. Oh, but they need like how many people? Oh, two to six. Okay.
2, 6, yeah.
Okay. นี่คือเกมที่เราเลือกกันมานะคะ แล้วก็ถ้ามาที่ต้องสั่งเครื่องดื่มคนละหนึ่ง
Mimikyu. 안녕하세요. It's Lexi. I love Saizi and Bebel. I don't know when she'll see this, but I love them. And I'm having fun playing our games. They went to 화장실.
Are you ready? Ready. I'm not. <laughs>
ไม่ได้
ซีสั่งไปนี่นะคะ peppermint กินชา ตอนแรกว่าจะกินกาแฟแต่ว่ากลัวคืนนี้นอนไม่หลับ แต่กาแฟที่นี่อ่อนมาก ตอนนี้กำลังหาวิธีการเล่นอยู่นะคะเป็นยังโยกี้คือ다 한국말 บทเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยจะเริ่มฝึกภาษาเกาหลีนะทุกคน
Okay, so there's one person in here, there's one weapon, and then there's one room, right?
Bill, do you have knife?
No,
Only one.
only one.
Only one, yeah.
Only one?
Yeah.
Okay. ทุกคนเล่นเกมกันเพลินเวอร์ เราเล่นกันไปแบบ 3-4 เกมแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา
Okay, so when you're moving,
สองทุ่มครึ่งยังไม่ได้กินข้าว สุดยอดเพลินมาก โอเค
you can't move like this. You can only move straight and like this.
Block and block, yes.
So not diagonal.
ห้ามทะแยง
I know.
And if there's like another person here, that means you can't stand here. Like even if it's like you want to go there, you can't. So then you just have to go somewhere else.
Okay. Oh my god, if I want to go to this room.
I know <laughs> exactly.
ทุกคนแถวนี้ตอนกลางคืนคือคึกคืนมาก เมื่อกี้ถนนทั้งเส้นก็คือเป็นแบบเป็นร้านที่คนออกมานั่งกินข้างทางนะคะ แล้วคนก็คือคึกคืนมาก วันนี้คือวันพุธนะ แต่ว่าคนเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปกินปิ้งย่างกันนะคะ วันนี้มากินร้านนี้นะคะ จงโรยุกะโมลมกะโยกิออนี่ นี่นะคะเมนูมีดาวสกิน เนื้อส่วนต่างๆ น้อยอ่ะทุกคนร้านเมื่อกี้ last order ตอน3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็คือ3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วก็เลยอดกินนะคะ แล้วเขาบอกว่าคนไทยใช่ไหมแบบคนไทยมากินเยอะมาก เพราะว่าแบบเหมือนมียูทูบเบอร์รีวิวนะคะ ถ้าจะไม่ผิดนะชื่อพี่นัทใช่ไหมที่เขาแบบรีวิว เขาบอกว่าคนมาเยอะมาก บอกว่าให้มาพรุ่งนี้นะ โอเคกระแดะกระแดะ นายอ่ะแต่กลับพรุ่งนี้แล้วไง มากินร้านนี้แทนนะคะ คนเยอะมากร้านนี้ 냉면 คำใหญ่มากอะ
There really is nobody.